เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ๊ฝนจะช่วยทุกคนได้หรือไม่อ่ะช่วยแบบอาร์มเจ๊ฝน
มาเจ๊ช่วยได้อยู่แล้วบ่าวอาม
อ่า โอ้โหไปก่อนคนแรก
โอ้ อ
โอ้โหต่อไปพี่สาวอะไรน่ะพี่อะไรอ่ะ
ืม พี่สิรินพี่อ้อโอเค
พี่ศิรินนะ อ่าพี่อ้อนะ
ต่อไปเราจะช่วยพี่อ้อเอง
ช่วยได้นะ
อืม
โอ้โห
เอ้า
ไปตามกันเลยโอ้โห
อุ้ยโอ้โหอะไรวะ
คุณดีเมอร์ ไม่มีพูดโอ้ย
โอ้
โอ้โหรีบไปไหนอ่ะ
อื
ปลาทูปิวไปเลยฮะเจ๊
ม
เจ๊ดูรีบอ่ะ
ต้องกด ต้องกดเร็วๆมันถึงจะได้ไปชนะไงเอ้า
เห็นไหมล่ะแล้วมันชนะไหมล่ะฮะ
นี่ไงมีภูโอกด้วยน่ะ แบบนี้ชนะไหม
ชนะอะไรล่ะ
เอา
เนี่ยติดแดงกันทุกคนเลยเนี่ยกระเด็นกระดอนไปอยู่ถ้าชนะมันต้องผ่านนี่ผ่านไอ้ค้อนปอนมาให้ได้เมื่อกี้โดนค้อนปอนทุบกระเด็นเลย
เอาเหรอ
โอ้ยเจ๊ฝน
เอ้า
บอกให้ช่วยไม่ได้ให้ทำลาย
เอ้า
แล้วน้องๆทุกคนล่ะช่วยทุกคนได้หรือไม่คอมเมนต์มา